ไม่เข้าใจเนาะคนเรา ไม่กลัวเวรกรรมเนาะ แม่นค่ะ ปล่อยเขาเถอะค่ะ เขาบ่ขี้คร้าน ให้เขาด่าคนมือเขาตายพอละเขาตายเขาได้ยุดแหละพี่น้องค่ะ <laughs> จักผู้ใดติดเชื้อนั่นแน่จักผู้ใดติดโควิดบ่ติดโควิดแล้วแต่ได้เฮ็ดหยังกูเฮ็ดคลิปกูได้เงินเด้อจ้าเออ ถึงสิบ่ได้รายแต่ก็ได้ทุกวัน มีรายได้เข้าทุกวันนะคะ เออ ไม่ใช่ว่าอยู่ลอยๆนะเห็นว่าไม่ทำอะไรมีรายได้เข้าทุกวันนะวันละสองสามร้อยนะจ๊ะเออ เอาไกลีแหละรายได้เนาะ
ถึง ถึงถึงไม่มากแต่ก็ยัง
ถึงไม่มากแต่มันมีรายได้เข้าทุกวันน่ะเออ
ใช่
เราไม่ได้อยู่เฉยๆ ถ้าคนไม่ขี้ถ้าคนขี้เกียจจะไม่มีรายได้เข้าบ้านเลยนะคะทุกก็มาสิ อีเวนตะไลเออ กูละเงือด อืม ก็มาสิล่ะ รวมทั้งตัวมึงด้วยนะมึงมา เออ กูละขี้เดียดมึงไรเออ เข้าใจเนาะคนเรา ไม่กลัวเวรกรรมเนาะ แม่นค่ะ ปล่อยเขาเถอะค่ะ เขาบ่ขี้คร้าน ให้เขาด่าคนมือเขาตายพอละเขาตายเขาได้ยุดแหละพี่น้องค่ะ <laughs> จักผู้ใดติดเชื้อนั่นแน่จักผู้ใดติดโควิดบ่ติดโควิดแล้วแต่ ตามนั้นตามนั้นสบายใจชม เดี๋ยวพี่น้อง คำกะตอมอสองคำกะตอมอที่เขามาตรวจกูนี่กูละเงืดชูไร โอ้ย มาเนี่ย เดี๋ยวกูติดกล้องวงจรนี่เห็นเบิดแล้วเนี่ยไผมาเฮือนกูนี่ ยากก็เจ็บนะคะ สาวมนเรียก เอฟ ซี มา ติ่งแตดไม่ชอบเลยค่ะ ปล่อยมันเถอะค่ะ อืม ปล่อยมันเถอะ เขาเรียกเราได้เราก็เรียกเขาได้เหมือนกัน ของพวกมันน่ะ ไม่ไม่ต้องเรียกว่าติ่งแตดของพวกมันน่ะต้องเรียกว่าเห็บแตดเห็บเห็บแตดอืมเห็บแตดมันต้องเรียกว่าเห็บ อืม อย่างมันเห็บหมาสิเรียกเห็บหมา เรียกแบบนั้นเลย มันมาแบบนี้ก็ใส่มันแบบนั้นแหละค่ะไปสนใจมัน เห็บหมาถูกใจคักแม่นค่ะ ต้องแบบนั้นแหละ เห็บหมา เห็บนอแตดหมา อืม เฮานอแตดคนมันเอาเห็บนอแตดหมามันนะเอาแบบนั้นแหละ มันเราติ่งทางเฮาเฮาก็ติ่งมันน่ะแนวนั้นแหละตามนั่น อย่าได้ยอมมัน อืม มีแต่พวกเฒ่าๆกะโหลกกะลาทั้งนั้นเด้พี่น้องบัดนี้ อืม แต่อายุก็แต่คนรวยๆทั้งนั้นบัดนี้มายุ่งกับข่อยบ่มี